สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของศิลปินใหม่ ใหม่แกะกล่อง ใหม่หมาดๆ ใหม่ป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้แอดเพนเองก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปแล้วนะคะ คือบอสโจได้รับศิลปินใหม่ พร้อมกันนี้ก็คือเก็บเสื้อผ้าขึ้นรถมาเลย ว่าซั่นว่านะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากพ่อกานต์ชัย หรือว่ายายไล รับอาสาเอาขึ้นรถตู้ไปไสไปกันว่าซั่นว่านะคะ นั่นก็คือน้องโลโก้เนาะพี่น้องเนาะ ขอเว้าเปิดตัวน้องโลโก้ซอยกันกับบอสโจก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจลาวประทับใจในสุ้มเสียงหน่วยก้านนะคะ มื้อคืนนี้นะคะ หรือสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของน้องโลโก้เพชรบ้านแพง เขาสิเป็นโลโก้เพชรบ้านแพงหรือไม่ อยู่ที่ว่าบอสโจจะดันดัน หรืออยู่ที่ FC จะดันดันน้องประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC ดันดันน้องโลโก้อีกจักคนหนึ่งแน่ เพราะว่าบอสโจเพิ่นยังหาพระเอกบ่ทันได้ประมาณนั้นนะคะ เพิ่นเองก็มีตั้งแต่ผู้หญิงเนาะเข้ามาซะส่วนใหญ่ เอ้า เว้าเรื่องน้องโลโก้จักเล็กน้อยเนาะพี่น้อง น้องโลโก้เป็นหนุ่มอายุ 23 ปีนะคะพี่น้อง มาจากศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ตรงนี้ก็คือถือว่าน้องเป็นผู้ที่มีสุ้มเสียงหน่วยก้านใช้ได้เลย ว่าแต่ไปพี่น้อง จั่งใดก็ให้ได้ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ตรงนี้คอยติดตามไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้รับความกรุณาจากยายไลพร้อมเนาะพี่น้อง บอสโจเองเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากปั้นจากศูนย์นี่ล่ะ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะคะพี่น้อง แต่แน่นอนที่สุดน้องเองเข้ามาพบปะพ่อๆ แม่ๆ FC มื้อแรก ยายไลก็บอกเลยว่า มาลัยมาเพียบนะคะ ตอบรับมาแล้วเกือบหมื่นมื้อวานนี้นะคะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่น้องถือว่าน้องประทับใจอย่างสูงสุด เพราะว่าการที่น้องได้ออกไปเฮ็ดงานเดือนทั้งเดือนก็บ่ฮอด บ่เห็นเงินหมื่น อันนี้คือมื้อเดียว บอสโจบอกว่าให้อดทนเด้อ สุ้มเสียง ตอนนี้ขึ้นเวทีมื้อแรกก็อาจจะมีสั่นแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องโลโก้นะคะ ชุดที่ใส่มื้อแรกก็ขอบบุญขอบคุณไปทางน้องละน้อยนะคะ ชุดใส่นี่ก็คือพอดีตัวนะคะ พอดีกันกับน้องละน้อยเลยว่าซั่นว่านะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมในความ กรุณากับน้องโลโก้เนาะรุ่นพี่ก็ดูแลรุ่นน้องโอ้ยจะแม่นดีหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาจังสั่นนะคะ นี่ก็คือคลิปสั้นๆนะคะ มาเว้าสู่กันฟังสำหรับเรื่องเล่าของศิลปินใหม่นะคะ ถ้าหากว่าบอสโจเพิ่นได้เบิ่งแล้วหน่วยการผ่านเพิ่นเสียวขึ้นวงใหญ่นี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าพระเอกหลายหลายผู้หลายหลายคนก็เดี๋ยวล่าเดี๋ยวลงเนาะเพิ่นเองก็ต้องการเพิ่มเติมนั่นล่ะยังได้ก็เป็นกำลังใจกับน้องโลโก้เนาะพี่น้องเนาะโลโก้เพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องหากว่าท่านใดสนใจติดต่อมาไล่ออนไลน์ก็ผ่านไปทางยายไล่เลยเนาะยายไล่คือไผยายไล่ก็คือพ่อการชัยนะคะละการชัยลำเพิ่น Official นั่นล่ะเพิ่นเองถือว่าแสดงกับเป็นแสดงเป็นพ่อพญาพุ่นเด้นะคะ แต่ว่าเพิ่นมีฉายาอีกฉายาหนึ่งคือยายไล่เด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปทางพ่อการชัยลำเพลิน Official นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังแรงเชียร์อีกเสียงหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับเพชรแสงตะวันส่งเสริมบอสโจนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเฮาสนับสนุนต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วติดตามรับชมนะคะขอความกรุณากดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อจังใดเสียก็คือฝากแชร์ออกไป พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ส่วนท้ายนี้นะคะกับท้ายคลิปก็จะมีบอสโจฝากช่องให้กับแอดพินเพื่อนมีความกรุณากับแอดพินขอขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจนะคะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ เด้อพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยจ้า
จนแสนจนจนแสนจนลูกเป็นคนขัดสนน้องสาวไม่บอกว่าใจสิบอก เอวได้เขาจะมารักนะได้เขาจะมารักมาสมัครไมตรีถ้าเขาหวังดีถ้าเขาหวังดีลูกก็มีแต่จริงใจดาวเอ้ยดาวดาวเอ้ยดาวดาวที่อยู่บนฟ้าช่วยส่งแสงมา ให้ข้า เถิดดาว โอ้ยนอนน้ำสิเป็นฟ้ามาสวงอาที่ตามมาป่าป่ามาจอยแฟนมันลอยลังคอยจงทรงให้หลังคงคงมาเด้อเจ้ามาพัดมาฟ้าแฟนทรงแฟนส่งผมมาเคยเดินหลอยเดินเรือวันทาน มาเป็นหมอลำสุดชอบช้ำรักดวงใจกว่าจะได้มาไล่จากแฟนสุดยากเข็น พอเอ้ยพอพอเอ้ยพอลูกขนมจอกอกราบเจ้าพอ ลงน้ำเอ หลายปีแล้วลูกยังบอกมีงานสิฟังเพลงคู่พอให้พอคอยมาสิอยู่ที่อันดังเสียงนกเอียงหอยอยู่ไกลตามตะวันฟังส่งแรงใจอายได้แต่ภาวนาบ่บกมาให้แฟนชิดแฟนจบน้องมาให้ร้องอยากคืนคมฝากเสียงไปตามสายลมคอยสิคงเป็นลมแม่แม่แม่ครับแฟนครับขอคำน้ำด้วยไมตรีสวัสดีพี่ใจทุกคนสวัสดีพี่ใจทุกคนขอมาวันและมาโดนใจแฟน เชิญกันแม่เป็นขวัญใจน้องไม่ใช่หมอลำอยากให้เอาไว้ใส่รักวันทุกนานแฟนลุงซุ้มสาววันทุกนานแฟนลุงซุ้มสาวมาถึงข้าวมีงานแต่งงานสิมาช่วยแฟนมา สิมาช่วย ครับ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ย ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ